นี่แล้วกันเนอร์ไม่ค่อยพูดนะเขาตั้งใจมากกว่านี้
ตั้งใจเลยเกมนี้ผมพูดไม่ได้หรอกผมไม่แคสแล้วเนี่ย
งวดนี้
เอ้าผมระเบิดเรียบร้อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี ที เอ วี วู้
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 ใจเย็นใจเย็นยังไม่คุยเลย
วู้
เฮ้ยใจเย็นเนี่ย
คนละ วันนี้จะมาทำอะไรพี่กิต
อย่าชักปืนแล้วนะวันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันนะ
จริงเปล่ารถอะไรครับ
เออ รถไอติม
รถไอติม
เออ
จริงเปล่า
เฮ้ยอืม
ไหนเอาเอา
เอาเอา
เอาเอาเอา
ต่อยเพื่อน
เอา
เอา
ทำไมอ่ะ
โอ้
ต่อยผมทำไมต่อยผมทำไม
ต่อยเพื่อนผมไหมอ่ะ ต่อยเพื่อนผมไหมอ่ะเฮ้ยต่อยเพื่อนผมไหมอ่ะพี่กิต
เอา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 มั่วมั่ว
เฮ้ยต่อยเพื่อนผมไหมอ่ะพี่กิต
อย่าทำผมนี่ผมเอง
เอาเหรอเอาขอโทษขอโทษขอโทษเอ้า
เอาเอาเอา
นี่ไงนี่ไงเขาเขาจะแกล้งพวกเราไงแต่เขาก็แบบเดทเอง
<laughs> ตายด้วย
ตายกันเองไงคือแบบ
ตายด้วย
ผมรอดไง
โอเคเดี๋ยวไปขับรถกันเอาด่านนะเอา
โอเค ได้ครับผม แป๊บนึงนะ
โอ้โหเกสสีน้ำเงินพี่กิ
เอายังไม่ได้ชวนไอกี่ใช่ไหม
ต
ชวนไอกี่ยังอ่ะ
นี่ไงผมอยู่นี่แล้ว
อยู่ในเกมแล้ว
ไปกันสีชมพูอ่ะ
ผมสีเขียวเอ้ยมันสีพิกัน
โห
เอ้
เฮ้ยเราสี
โดนผมขโมย
ยผมสีเขียวไง
กิตสีส้ม
โคตรเท
เออ่
เออการสีเขียวเหรอ
เราเขียวเอเอ้ยเราสีชมพู
ไม่ผมสีเขียว
เออแอกิ
Winning Shot คืออะไร
ท่าค่ะท่าตอนชนะค่ะ
ผ้าครับ
อ๋อถ้าชนะ
ก็ใครๆที่เคยเล่นแบบว่าพวก
เออ
ห้ามวิ่งไปชนหางสีคนอื่นนะครับผมแค่นั้นเอง หรือว่า
อ๋อเหมือนงูกินหาง
งูกินหางอ่ะใช
ใช่ห้าม่ห้ามไปโดนหางสีคนอื่นเท่านั้นเอง
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องเอาหางเราอ่ะไปตัดหน้าหางคนอื่นไปตัดหน้าคนอื่นให้ได้
มาละ ได้
ปาดหน้าปาดหน้า
ใช่ครับ ขับปาดหน้ากันเองฮะ
มาแล้วครับผมสำหรับเกมนี้ห้ามชนหางคนอื่น
มาครับ ห้าม
ดี
หำคนอื่น
ชนหางคนอื่น โอ้ด่านอลังการ
เฮ้ยไม่โอ้แบบนี้ไม่เคยเห็น
สองหนึ่ง
เฮ้ยสีส้ม
พี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ไป
นี่ใครเนี่ย
ทางไหนอะ
เฮ้ยแอร์กี้เฮ้ยแอร์กี้ยังไงตอนนี้ตอนนี้สียังไม่มาครับ
ไหนยังไงดีอะ อ๋อยังยัง
มันสามารถกด
ข้างหน้าพี่กันได้แบบปาด
เฮ้ยมา
เฮ้ยอะ
หน้า
แล้ว
<laughs> มา
มันสามารถเก็บ item แล้วก็ใส่ item โจมตีเพื่อนได้นะ
กระโดดได้ไหม
ใช่กด E เพื่อใช้ของนะครับ
ปาดหน้าไม่ได้ด้วยว่ะสีชมพูโคตรซ่า
ไหนสีชมพู
สีชมพูโคตรซ่าไหนว
มาละ
โอ
ไหนสีไหน
ะ
้
ซ่า
ย โอ้ยทำไมหางเขา
ไหน
เอ้า
ยาวจังเลยอ้าวยังไงยังไงตาย
เอา
อ้าวอ้าวพี่กิตตายอ้าวอ้าวพี่กิต
เองได้ยังไง หมายความว่ายังไง
เอาเอาเอาบึ้มเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวยังไง
ฆ่าตัวตาย
ห้ามโดนนี่นะห้ามห้ามจอดรถเฉยๆครับ
อ๋อห้ามจอด
แหมเอ้ย
โอ้ย
เออยังไงเนี่ยการ
โอ้ไม่
เอ้า
เอ้ยยังไงเอ้ยยังไ
พี่เกดทำไม
เฮ้ยทำไมโดน
ง
ฆ่าผมอย่างนี้
ล้อม
โอ
ถ้าอะไรกันวิ่งมาชนของพี่เอง
้ยยังไง อ้าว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 ยังไงยังไง
กิดแย่มากทำไมพี่กิตทำกับผมอย่างนี้
ทำไมทำกันอย่างนี้ฮะ
นี่แต่นี้อุโมงค์เยอะแต่นี้อุโมงค์เยอะ
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง ยังไง
โอ้โหมีมุมกล้องด้วยมุมกล้องแบบแบบแบบ
เฮ้ยเอ้ยเกือบโดนแล้วโอ้
เอายังไง
ต่าง
ย
ยังไง
เกือบรถชนกำแพงไม่
ไม่การโดนแกล้ง
อันนี้เนี่ยห้ามตายเกินหกครั้งใช่ไหม
อ๋อ ห้ามตายกันหกครั้งครับ
โอเคค่ะ
อืมมีหกชีวิต
ค่ะ
เออ
แมวมีหกชีวิต
ใครหมด
เอาอ่ะพี่กันน้อยสุดเลยนี่หว่า
เอ้ยโอ้ย
เอาอะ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 โอ้ยตายระเบิดตัวเองตาย
เออผมจะตายอยู่แล้วอ่ะ ทำไมแกล้งผมอุ้ยผมกระตุก
บันนี่ฮอป
เฮ้ย
ก็เกิดอะไรขึ้น
คืออะไรอ่ะ เอ้า
โอ้ แอร์กี่ตัดหน้ามา
<laughs> ผมขับมั่ว
โอ้ my gosh
ช่วยผมด้วย
อะไรนะ
โอ้ my god
ๆผมขับมั่วๆจู่ๆก็
โอ้ my god โอ้โหเกือบเกือบโอ้เกือบไปแล้
มีคนมาชนหาง
ช่วยผมด้วยอ้าวหมอนข้าง
ว
หมอนข้างเล่นด้วยหมอนข้างเล่นด้วย
หมอนข้างช่วยด้วยเฮ้ย
เฮ้ยใครใครบังหน้าผมเนี่ยโอ้เอื้อ
ยังไงอ้าวโดนฆ่าไปจ้า
โอ้ยเกือบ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 
กี่โดนโปเกตฆ่า
ไอ้กันยังไงกัน
เอายังไงพี่เกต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 กำแพง
ตาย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 
อ้าโดนพี่กิตฆ่าอีก
อ่า
เอาเอาเอาสีส้มสีส้มติดหางตัวเองหรือเปล่า
แล้ว
เอาเขาวนกลับทันว่ะ
เอายังไงกัน
เอายังไงการการยังไง
เกตทำไมพี่เกตทำแบบนี้
เอาอุ้ยอุ้ยโดดข้ามได้อุ้ยโดดข้ามได้โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ไงการ ไงการยังไง
อ่ะพี่กิตยังรอดอยู่อีกอะ
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เฮ้ยมีคนมีคนสีม่วงว่ะ
เฮ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
โดนปิดทางเรียบร้อยเลย
สีม่วงคืออะไรวะสีม่วงใครอะ
<laughs>
สีม่วงคือ Progress Channel
ได
ใครวะ
้
ยาย
<laughs>
ไม่กันโดนแกล้งวะ
เออ
ตายแน่พี่กัน
ทำไมมีแต่คนแกล้งผมอ่ะผมเสียใจอ่ะ
ทำไมแกล้งกันอ่ะ โอ้
แกล้งพี่กันดีกว่า
ย
โคตรขี้แกล้งเลย
เอ้ยใครเนี่ย
นี่ไงล่ะ
เรียบร้อ
โดนกันโดน
ย
โอ้ยโดน
คืนวะ
โดนพี่กัน
ตัวเองเลย
จู่ๆเขาก็ขับมาแล้วเขาก็ฆ่าตัวตาย
เอาอะเอาอะ
เซ็ง อะไร
มา
ทำไมโหด
อ่ะเหลือหนึ่งแล้วอ่ะ
มาประชันกันหน่อยมา มาประชันกันหน่อยดีกว่า
โอเค
อ่ะห้าวเขาแบบ หลีกเลี่ยงการปะทะว่ะ
ไอ้บ้า
ไอ้ <laughs> การเอ้ยโอ้โห
หลีกเลี่ยงการปะทะ เอาผมเป็นคนลบลบพี่กันออกจากโลกใบนี้
อ้าว
เออโดนลบอ่ะ
โอ้
โดนลบเอาการตายหมด
ยกันเนอร์
เออลบไป
แล้วอะ
อ่อนแอ
เสียใจ
เลย
อ่ะทำไมอ่ะ
ใครแกล้งกัน
ลุมเลยอะทุกคนลุ
โดนลุ
ลุมทุกคนลุมพี่
มกันอะ
มอ่ะ
เอา
กัน
โดนของตัวเอง
เออเสียใจอ่ะ
ทุกคนทำลาย
เอาพี่กิตโดนของตัวเองตาย
ใช่ คน
กรรม
เขินเลย
นี่ไงล่ะ
โอ้ยเอกิทำไมทำอย่างนี้
<laughs> เฮ้ยของโปเกตเยอะมากเลยอะ
อะไรเหรอ
เหลือชีวิตเยอะมาก
อะไรเหรอ
<laughs>
เหลือเยอะกว่าคนอื่นด้วยนะ
อะไร อะไรเหรอ อะไรเหรอโอ้ my god โอ้โหไอกิโคตรเทพ
มาแล้ว ไม่ผมต้องทำให้มันสูสีหน่อยเดี๋ยวมันจะแบบ
เอกีนักตัดหน้า เออ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่กิตตายเดี๋ยวสองคนจะแบบเล่นยาก
น่ะอันน่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อันน่ะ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 
ตอนนี้กันไม่ได้ยืนดู
นี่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 
น่ะการเงียบเลยการเงียบเลย
พี่การบอกว่าไม่เล่นด้วยแล้วงอน
กันเงียบ เออไม่เล่นด้วยแล้วออก
ออกว่ะ
โดนลุม
เอื้อ
เขินเลย
เอ
หักโค้งไม่ไป
เอ้ยยังไง
อ เขาเอง
เขาเอง
อ้าว ผมโดนนะฮะ
เขาฆ่าแอร์กิเองเขาขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ยเหลือ เหลือแค่หนึ่งเองไม่มีใครฆ่าเรา
ไม่ฆ่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ไปต้องพี่กิตก่อนคนแรกเลยเอ้ยตายแล้วพี่กิต
<laughs>
อ้าวยังไงมาไงเนี่ยฮะ
ไม่ต้องมายังไงไม่ต้องมายังไง
เอาว่า ชีวิตใกล้จะจบสิ้นกันหลายคนแล้ว
โอ้ my god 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 รอดเว้ย
เป็นด่านที่ค่อนข้างซอกแซก
เอ้าโดนของตัวเองตายโคตรจะบ้าตาย
จ้า
อ้าวผมติดมุมโอ้ไม่นะ
โอ้กันเราอยู่ด้วยกันเลย
นี่มันหนึ่งเท่า ศึกตัดสิน ศึก
โอ้
เฮ้ย
ตัดสิน
ไม่
เรียบร้อย
<laughs> ที่หนึ่งเฉย
เรียบร้อยไปอย่างเนี้ยไปอย่างนิ่มๆ
แหลมโบด
เอาเกชนะเหรอ
ใช
yeah
่ เป็นการหักทางเดียวกันที่แบบ
อืม
เรียบร้อย
มาอีกรอบหนึ่งใครชนะสองรอบคนนั้นชนะครับ
เกิน
เก่งตรงไหนตายคนที่สอง
มารอบสองแล้ว
รอบสองนี้เอาสีส้มก่อนเลย
รอบสองแล้วนะ
เขาทำอะไรผิด
เจ็ดซีปรับยังไม่ได้เลย
เราต้องรีบพูดให้กำจัดคนอื่นก่อนเขาจะได้ไม่ทำเรา
มา
ก็ทำอะไรผิด
ไม่เห
เขาเข้าท่อกันหมดทุกคนเลย
็น
เออเราต้องเข้าท่อ
อีอันนี้เก็บอะไรวะเนี่ยเก็บเพื่ออะไรอ่ะ
เก็บแล้วกดเก็บแล้วกด E
เก็บไอเท
เก็บแล้วก็กด
เพื่อใช้
มกด E แล้วจะใช้
เอ
อ้าว ยังไงนี่
เอ้ยเขามีการลอยตัว สับแสกสับแสก
เฮ้ยใครตาสีชมพูตามหลัง
เป็นไงพี่กันพี่กันชีวิตเยอะนี่ว่า
เฮ้ยกันกันกันเฮ้ยยังไงกัน
พี่กันเหลือเยอะนี่ว่า
หลบก่อน
เฮ้ยกัน
เราไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร
เฮ้ยพี่กันเหลือเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยกันกัน
เฮ้ยเดี๋ยวแอกิเหลือหกว่ะ
ไม่พี่กันเหลือเยอะมากเอาพี่กันก่อน
แอกิเหลือหกทุกคน
แต่เยอะอะไรวะ
เอ้ยแอกินิ่งๆนี่คือหกเลยนะ
เอ้ยยังไงดีอ่ะยังไงดีเนี่ย
เอ้ย
<laughs>
แอกิหกว่ะแอกิหกทุกคนแอกิหกเอาสีเขียว
เฮ้ย
ไม่ผมนิดเดียวเอง
ก่อน แกก็มั่วเลยนึกว่าสีเขียวเป็นกันทุกที
ปิดหน้าปิดหลัง โอ้ย
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
สีเขียวอยู่นะสีเขียว
สีเขียวโอ้โหเหลือชีวิตเยอะมากอ่ะ
ใส่แว่นใส่แว่นเอ้ยใครมาล้อมผมเนี่ย
เอ๊ะถอย
นี่ไงล่ะ เขาบึ้มกันเอง
จีจีเลย
อือโอ้ยเกือบ
อ้าวพี่กิตตายแล้วเหรอ
ตายดิรัวๆเลยเนี่ย
โอ้ย
สีชมพูเขาทำอะไรอ่ะ
ทำไมกันเนอร์เงียบวะกันเนอร์เงียบ
ฮะ
สีชมพูทำอะไรอ่ะ
มาก
ตั้งใจเล่นกันตั้งใจเล่น
ต้องมีสมาธิเล่น
มามางัดกันหน่อยดีกว่าสีชมพู
เขามีสมา เขามีสมาธิในการเล่นว่ะ
เออ
โดน
เออ
เอือ
<laughs>
สีเขียวอะไรอ่ะโหสุดยอด
มามา
ยา
แอร์
อ้าวติดติดโอเคได้อยู่
แอร์กินักปาดหน้า
เออ เออแอกินักปราชญ์
ใช่ผมเป็นเด็กแว้นเด็กแว้นในเกม
อ๋อ
อ่า ยังไงดีฮะยังวิ่งวนมุดท่อกันอยู่
อ๋อ
อย่างนี้ต้องเล่นด่านแรกแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้ต้องเล่นด่านแรกด่านแรก
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
อ้าวเฮ้ยกันหนูอะไรไง
อ้าวพี่กันทำไมทำอย่างเงี้ย
เอาโดนเลย
เอ้า
นี่อย่าแก้แค้นให้
เออ
อะไรวะแอกกี้จะเก่งเกินไปแล้วนะ
ทำลายโปรเกต
ใช่อากิ
<laughs>
<laughs> มามาเจอกันหน่อยดีกว่า
เก่งเกินนะคะ เอาเชียร์อากิกันดีกว่า
นี่ไง
เฮ้ยเหลือยี่สิบแปดวิ ยี่สิบห้าวิแล้วแอร์กิชนะแน่ครับถ้าเกิดกันไม่ฆ่า โอ
เกือบ
โอ้โห
้ย
เป็นการที่สั้นสุด
สุด
นะฮะเราไปหาพี่กันดีกว่า ให้เขาม้วนตัวหลบอ่ะ เขารู้อ่ะ
เหมือนรู้มันรู้
หัวหัว
มันรู้มันรู้มามาเจอกันในท่อดีกว่า เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วพี่กันถ้าไม่งัดแหละมันยังไงยังไงอยู่
โอ้กันเอ้ยกัน
โดน
โดนอ่ะไม่โดนว่ะ
ขับไม่โดน
เรียบร้อย
แอร์กี่ชนะไป
ๆโถ่เอ้ย หมอนข้างช่วยบอกไงว่าต้องเล่นยังไง
เออ
หมอนข้างบอกต้องเล่นแบบมือเดียว
เออ ใช่อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
มันข้างคุยได้
ใช่หมอนข้างคุยได้
ใช่
มา เขาท่อเขาท่อ
เอยา
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยโดนหางตัวเองนี่ไงล่ะ
กาม
<laughs>
แอกิซูไซอ่ะซูไซสควอต
ใช่ฆ่าตัวตาย Suicide Squad เป็นสมาชิก
ซูไซสควอต
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ของ Suicide
อะจะอะจะอะจะอะจ้
สวย
โอ้เกตไม่เกตโหดร้ายอุ๊ยเอ้าเวรกรรมขับรถชนเสา
า
อ้าวเขาม้วนม้วนตัวกันในท่อ
รอดว่ะรอดว่ะ
ในท่อนี้เป็นอะไรที่รอดง่ายเดี๋ยวต้องเล่นด่านหนึ่งแล้วด่านหนึ่งรอดยากอยู่นะเล่นกันน่ะ
ถูกถูก
ด่านสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ล่วงได้ไงมันล่วงได้
ด่านหนึ่งนี่แบบเบียดกันตกตกแรกเลย
เออตกได้
เอ้ยโดนเอื้อ เน้น
เอื้อ
เอ้ยเอ้า
เน้น
<laughs> คาแยกคาแยกเยย
<laughs> ตานี้ผมน่าจะไปไว
ทำไม
เออครับ เดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจออุดรูอีกแน่เลย
อ้าวพี่กิต
ยังไงยังไงไงโดดหลบโอ้ยโดดไม่ขึ้น
พี่กิต อุ้ยอ้าวเรียบร้อย
จีจีเลยกู
โอ้ย
อ้าว เหลือเหลือแค่ Progress กับผมแล้วตอนนี้
Suicide Squad อีกแล้ว แล้วเกสเหลือสองเหลือหนึ่งด้วยนะแอแอร์กี่เหลือสองด้วยนะ
เฮ้ยใกล้ๆกัน
แหมไม่ใกล้อ่ะไม่กี่คำใกล้เลยสักนิด
ได้อยู่
ใครตายคราวนี้ก็รู้เรื่องเอาแอกิแอกิอือ
เฮ้ยไม่ติดหรอกเฮ้ยช่ำชอง นับเวลาแล้วตอนนี้
จำชอง
แอร์กี่อย่า อย่าตามมา
แอกิครับ
ผมไม่ทำอะไรผมไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะว่าเธออยู่ตรงไหนอะนะเนี่ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอื้อ
โอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอเธออยู่ตรงไหนฉันเห็นนะ
้ยหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
จะไปทำเขาโดนเอง
หนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
นั่นน่ะดิ แอร์ก
หางยังไม่มาเลยหางยังไม่เกิด
ี อ๋อโอเคโอเค แอร์กี้
นี่ไงนี่ไง
แอร์กี้
นี่ไง
อ้าวเรียบร้อยแอกิเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
<laughs> เย้
โดย loser เลย อ่อนแอก็แพ้ไป
โอ้ได้ตังค์ยังสี่หมื่นเก้าอ่ะ
โอ
งี้ผม้มาปั๊มบ่อยๆดีกว่า
โอ้ย
เก็ตได้แค่สองหมื่นเอง
โหก็ชนะ
นี่มันเยอะมากเลยผมเล่นมา จี ที เอ มาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลย
อืม
ซุปเปอร์คาร์เนี่ยดันกระตกดี
ที่อันไหนนะที่มัน
ให้ทอริสโมอาร์เปล่าวะ ฝั่งนู้นสีส้ม
ใช่ อ่ะ โอเค
คนเอาคันไหนดีนะ
แหลมเลย <coughs>
ผมเอาคันอะไรมาวะเนี่ย
โอ้โห แหลมเลยคันนี้แหลมเลย
มา
จัดไปค่ะ เอ้า
มันคันเดียวกันนี่หว่า
มา มาดันกัน
ไอ้ยังไง
จะมาจะเฮ้ย
พี่การลุมพี่กิต
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขางัดผมขึ้น
เอ้ยงัดว่ะงัดว่ะงัด
ไปไม่ไปอ่ะ
ดัน
งัดว่ะงัดว่ะ
ดันไม่ไปดันไม่ไปเออ
ไหน
งัดว่ะ
เอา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 งัดว่ะงัดว่ะ
โอ้โห
เอา
เอาเอา เอาเอาเอานัวนัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสวยสวยพี่กันสวย
เดี๋ยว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 
เอ้ยดันดันดัน
สวยเอ้ยเอ้ยอยา
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย
เอาระเบิดคู่เลย
คู่
ไปคู่เลยรถมันแรง
นี่ไง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดิเดี๋ยวด
เดี๋ยวอย่าชนผมอย่าทำร้ายกันเลย
ิอย่าทำอะไรกันเลย
อย่าทำร้ายกันเลย
รถมันแรงนะเบรกไม่อยู่อ่ะ
อย่า อย่าอย่า
อย่า เรียบร้อย
โอ้
ตาย
นี่มันรถแรงใช่ไหม
รถรถแรงแล้วเบรกไม่อยู่ดันดันกันตัว
เออ
ผมเอารถอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ
เออใครชนะอีกรอบหนึ่งคนนั้นชนะไป
ชนะเลยเหรอ
ใช่คนละสอง ว่าไงหมอนหมอนข้าง
ตั้งไม่เคยเงียบ
หมอนข้างเห่าจอมเห่า
มัน มองข้างเกมมิ่ง
พี่การเราต้องเอาให้ยับ นั่นแหละนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เอ้ยเอาไอ้งัดเลยงัดเลยงัดว่ะงัดว่ะ
อย่าอย่าทำร้ายกันเลย
เออ
อย่าทำร้ายกันเลย
อ๋อ
ต้องดันแอร์กีลงไปก่อนต้องดันแอร์กีลงไปก่อน
นี่ไงไม่ไม่ไม่ผมไม่ให้ดันไปดีกว่า ลบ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 
ดันแอร์กีไปก่อน ยังไหนยังไหน
อย่าอย่า
ยังไหน
เออเออ
อย่า อย่า เรียบร้อย
เสร็จแอร์กีเสร็จแล้ว
เออเออเออ
เหลือกัน
เออ เออเออ
เอาแล้ว
กันเนอร์อือกันเนอร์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 
ไปกันเลย เฮ้ย
แล้วกันเนอร์ก็ไม่ดันพี่กิตต่อด้วยนะประเด็น
พี่กันบอกว่าขับจู้อย่างเดียวจังหวะนี้
เอ้ย
เฮ้ยเอาโตดัน
ตอนนี้พี่กันจู้อย่างเดียว
เอ้ยอ้า
พี่กันจู้อย่างเดียวจู้อย่างเดียว
อ้า
เก๋ใจเย็นนะ
พลังแห่งการจู้
เกจะลวงเองแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก๋เก๋ใจเย็นเก๋ไปช่วยเก๋กัน
พี่
ชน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 เอ้ย
พี่
เอากันทำไม
โคตรห่า
เดี๋ยว อ๋อการเขา
รถเขาแรง
ไอ้นี่ให้เราไงเขาอยากให้เสมอไง
ได้สูสีไง
เออสูสีสูสีไง
นี่ไงเอ้
เออโอ้โห
เฮ้ยงัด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 
ยงัด เอ้ยทำไมอย่าลุมผม
ได้ว่ะ งัดได้
เฮ้ยงัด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 
งัดได้งัดได้งัดได้
อย่าลุมกันเลย อย่าลุมกันเลยคันนี้ไม่เห็นแรงเลย
เอ้ย
เฮ้ยกันยกล้อ
คันนี้ไม่เห็นแรงเลยคันอะไรวะเนี่ยหน้าคนถูก
โอ้โห
เฮ้ย
การ
<laughs> อันนี้ไม่แรงเลย
เดี๋ยวดันต่อดันต่อ
กัน
ดันดัน
กันกันกัน
ดันไปดันไป
อย่า
ดันดันดัน
พี่กิจจะมาผลักหนูทำไม
เฮ้ยยังไงไอ้กี้ไอ้กี้จะหล่นแล้ว
ไม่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 
เอา
เรียบร้อยโดนหลอกไปคนนึง
สวยละ
มีคนจะช้าเข้าอ้าวดันดัน
สวยละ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 
นี่ไง
สวยแล้ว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 
เฮ้ยโปเกสโดนโดน
โดนประกบข้าง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง ยอดพี่กัน
นี่นี่
อ๋อ
เอาสปาร์ตาสับหน้าเลย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามายิงทำไม วิ่งไกลเลย
ส่วนที่คนร้ายมาก
ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้แหละใช่ไหมพี่แก
เดี๋ยวใจเย็น
ใช่ไหม เย้ จบแล้ว
แค่เนี้ย
เป็นสอบจบอะไรเงี้ย
อืม
เอาเลยพี่กิตปิด
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็แข่งกันไปเรื่อยๆตาเขียวหมดแล้วเนี่ยที่ผ่าน
เดี๋ยว โอเคค่ะยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe ช่อง GunNerisM ช่องแอร์กิช่อง EVA GAMER ช่อง Progress 89 ด้วยนะคะ
ใครให้สูบกัญชาใครให้สูบ
บ๊ายบาย
เออ
ตายกันหมดเลย
เลือดเลือดกระจายตายไปเลย น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย น้องๆอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย